โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาแบก FC กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็คนนี้เลยนะครับผม ไข่ตุนหกแปดสองนะครับผม คนนี้ก็คือผู้โชคดีที่ผมจะแบก ใช่ไหม ผมจะแบกไหม เออ ถามแบบนี้อยู่ทุกคลิปนะครับผม โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะแบกได้หรือเปล่า มากันครับทุกคน แดนชำระบาปกันด้วยไง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แดนชำระบาปมันเพิ่งเอามาให้เล่นในแรงหรือเปล่านะ ผมก็อยู่ที่ heroic สองดาวนะ
ไปตรงนั้น
วงฟ้าก็อยู่ตรงนี้เลย โดดเลยแล้วครับผม เออ ต้องได้ปืนชาร์จนะ เอาจริง เพราะว่าวงฟ้าตรงนี้เนี่ย มันมีบ้านไม่ค่อยเยอะว่ะ ต้องได้ปืนชาร์จได้แหละ นั่นคือปืนอะไรวะ สีทอง เอ้ย เอ็ม โฟร์ มาดิ อุ้ย ไม่โดน โอ้โห โทก้อน อืม สวยติดโซเนีย สวยครับ โอ้โห เกือบไปแล้ว โทก้อนเลยนะเว้ย เฮ้ย มีตัวกับน้อง มา พันยาก่อนนะครับผม ไม่ไหว ไม่ไหว มันออกมาแล้วเว้ยเอ้ย สองตัวเลยว่ะ ไป ล่วงไป โอเค อีกตัวหนึ่งไปไหน เมื่อกี้เห็นสองตัว ไหน ในนี้เปล่า ไม่มีว่ะ กระสุนโทก้อนก็จะหมดแล้ว เอ้ย แล้วเขาไปไหนกันวะ มันหนีไปไหนแล้วเว้ยอ่ะ ซื้อกระสุนก่อนแล้วกัน โอเค พอ พอได้เล่นอยู่ พอใช้ได้อยู่ เผื่อมีตัวแถวนี้นะ เฮ้ย โอเค ผมขับรถไปก่อนแล้วกัน ขับรถน่าจะปลอดภัยที่สุด ในวงฟ้านะ ผมก็จะไปฟาร์ม เอ่อ แถวนี้ แถวนี้ที่มันมีบ้านนิดหน่อย มันเป็นฟาร์มนะครับผม บ้านไม่ค่อยเยอะ อุ้ย ไม่ค่อยมีปืน มันไม่มีปืนเลย อุ้ย มันยิงกัน ยิงกันว่ะ ไปครับผม ไปวนเลย ไปเสือก เฮ้ย ใครยิงดาวไว้ ขอนะ
Double kill.
อุ้ย ไอตัวนี้มันไม่น่าจะให้ผมว่า มันมาละ นี่ไง อุ้ย ล่วงไป เรียบร้อยครับผม มาหนึ่งสี่หรือเปล่าเนี่ยเรา ไม่ใช่หนึ่งสี่สิ อะไรวะเรากดคู่มาจะหนึ่งสี่ได้ไงวะ โอ้โห มันน่าจะมาหนึ่งสองนะผมคิดว่า แล้วทรงตึงได้ไงคนนั้นน่ะ และกระทรงกระสุนลูกซองนี่สหายากเสียเหลือเกิน มันอยู่ไหน เอ้ย น้องบอกมีตัว เอ้ย นี่ไงเจอละ มาดิ โอ้ย เออสกาด้วยไง ชุบเหรอ ล่วงฟ้าจิตโซเนีย เรียบร้อยครับผม ตัวนี้ มันมีตัวไกลนะ มันน่าจะเล่นสไนอะ ตัวไกลอะ ผมได้ยินเสียง
Quadra kill.
มาจาก แถววงฟ้าด้านหน้า นี่ไงเขาเจาะอยู่ เขาเล่นบาเลตจริงด้วยวะ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนเนี่ย มันบ้านเห็นหรือเปล่า เออ มันยิงน้อง มันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นว่า แต่ว่ามันยิงได้นะ ยิงเราได้ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วกระสุน มา หอมบวกแล้วว่ากระสุนมาแล้ว โอเค ผมถอยไปก่อนแล้วกันนะ ว่าไม่อยากจะวิ่งไปแบบโล่งๆแบบนั้นอ่ะ มันเล่นค่อนข้างยากนะครับผม นี่อะไรแวบๆในแมปอ่ะ อ๋อ มีคนชาร์จได้หรอว่า มา ต้องการเก็บว่ะ มันจะอยู่ในน้ำด้วยนะ มันเห็นแวบๆไง แถมมีนอกวงด้วย แต่ไม่เป็นไร เรากล้าเสี่ยงออกไปยิง เฮ้ย ชาร์จเสร็จแล้วว่ะ เขาน่าจะอยู่ด้านหลังนี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก ไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย มีไอวอล นั่นไง อยู่ในน้ำด้วย โดนไป โดน ติดโซเนีย โอเคล่วง ปัญญาก่อน เฮ้ยเขาโผล่ สวยได้คิวมา นี่คือภารกิจของผม แค่ยิงแค่นี้ แล้วผมก็จะไปแล้วจ้า มาอยู่แล้ว ผมไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ไปแล้วน้อง ไม่ต้องไป พี่มาแค่นี้ มายิงมันเฉยๆ นี่ไงสโคปสี่ที่มันมาร์กอยู่ เราต้องไปเอาสโคปสี่เว้ย มันจะได้เล่นง่ายขึ้น โอเค จากสโคปสองเป็นสโคปสี่ ตอนนี้ผมเก็บมาที่ห้าคิวเลยนะเว้ย น้องก็ยิงไปหนึ่งคิว โอเค ผมคิดว่าผมจะมาซื้อเกาะดีกว่า มาเป็นเกาะสาม โอเค เอาโคโน่มาแล้วกัน แล้วก็ยา โอเค เท่านี้น่าจะพอละ เฮ้ย มีตัวข้างบน มันมีไอ้วอลว่ะ มา ขอชาร์จแล้วกัน อุ้ย โอ้โห เขาเห็นผมก่อนอะดี เขาได้ยิงกันเสร็จแล้วนะ อุ้ย โอ้ย เจาะกันเลยว่ะ อุ้ย ไม่โดน ก่อนดีกว่า เมื่อกี้ว่าจะเข้าไปชาร์จนะ แต่ว่าเขาเห็นผมก่อนอีก อุ้ย สองตัว เขาอยู่กันสองตัวเลยว่ะ ครบตี้ ครบตี้ โผล่มาหน่อย โผล่มาหน่อย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห ว้าว โอ้โห ด้านหลัง อุ้ย บาเลต ปัญญาก่อน นี่มันคือสเต็ป โอเค อุ้ย ระเบิด ไปแล้วจ้า ไปแล้วเด้อ ผมช่วยน้องไม่ได้ตอนนี้ มันมีตัวด้านหลังยิง มันอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง อยู่ไหน ซ้าย โอเค ล่วง เรียบร้อย โอ้ย แล้วน้องตายไปแล้วว่ะ ตายตอนไหนไม่รู้นะ โฟกัสได้ตัวนี้อยู่ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราไปชุบได้ เรามีเหรียญ พันหก โอเค เดี๋ยวไปชุบน้อง ใจเย็นเด้อ โอเค โอเค เรามีเหรียญพันหกอยู่นะ ชุบหกร้อยเลย มันก็ไม่ให้ชุบหกร้อยอย่างเดียวนี่หว่า โอเค เอาประตูวาร์ปมาด้วย ต้องรีบเข้าวงแล้วจ้า ตอนนี้เหมือนวงแบบ ตอนนี้คือแบบพันอัพ เอ้ย อะไรวะ มันอัพแพทใหม่มาวงมันทำให้แบบ อะไร มันตัดเลือดเราอะแบบเราพันยาไม่ขึ้นนะทุกคน ต้องแบบเข้าวง เห็นไหม ไอเนี่ย ตรงหลอดเลือดอะ เห็นไหม ไอ้รูปเครื่องหมายบวกอะ เลขสองเลขสามอะทุกคน มันตัดเลือดเราเว้ย แล้วผมมีเอ่อ อะไรวะ ที่สูบอะ ที่สูบแบบวิ่งเร็วขึ้น นะ มันอัปเดตมาใหม่ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ โอเค รีบเข้าวงก่อนแล้วกัน แล้วน้องก็ตายไปอีกแล้ว แล้วชุบไม่ได้แล้วนะเว้ย เพราะไม่มีเหรียญแล้วก็ไม่มีตู้ด้วย โอเค ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค เข้าวงไม่ได้ละ โอ้โห แล้วโล่งจัด โล่งจัด โล่งจัด เดี๋ยวไปเล่นหลัง หลังรถ โอเค แถวนี้มันโล่งเกิน ตรงนี้จะเล่นได้นะ โอเค เอ้ย ขวามือมีคนยิงกัน อุ้ย เปิดโคโน่ว่ะ อุ้ย โดนไปเจ็บอยู่นะ เปิดโดรนเช็คก่อนแล้วกันทุกคน เฮ้ย มันวงวงมันไม่ได้อยู่ตรงรถอะเล่นตรงไหนไม่ได้เนี่ย ตรงนี้ได้ปะ มันไม่เนียนเลย โอ้โห ด้านหลังก็ยิง ยิงอย่างเจ็บได้ไง ทะลุโล่ด้วยเลย โอ้โห เล่นตรงไหนได้เนี่ย ผมต้องเข้าไปในวง เอ้ย มีตัว มันยิงกันหรือเปล่า ตัวตรงไหน นี่น่าจะได้นะทุกคน ถ้าอุ้ย ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยถ้าไม่มีด้านหลังวะท่าน แต่มันก็มาจริงๆ เหลือสิบคนเลยนะเว้ย มาละ อุ้ยไม่ตายมันโดนไปเจ็บอยู่นะในด้านหลังกูเข้ามาอีก โอ้ยเนาะ
เยี่ยมเลย
โห ต้องรอวงบีบไปเรื่อยๆทุกคน โอเคเราจะมาปิดด้านนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะจะเล่นได้นะทุกคน ถ้าเขาไม่เจาะไอวอลผมนะ ไอวอลผมก็ไม่เดาไอวอลแข็งมาด้วยไง โอ้ย โดนไปเจ็บ ไม่ตาย ว้าวได้ปะโอ้ย โอ้โห มันติดไอวอลว้าวไม่ได้ โคตรเฟล โอเค ผมจะวาร์ปโค้งเลยแล้วกันทุกคน อุ้ยวาร์ปได้ไกลจริงนะเว้ย ไปนะจ้า โอ้ย อุ้ยตกใจไอ้ตัวนี้ ตกใจจริง มันมีอีกตัวนะ เอาไปไหนอ่ะ โอ้ยนี่ไง โดนไปติดโซเนียสวยพันยาไปเลยชิวๆโอเค อ้าว เฮ้ย ออกไม่ได้ จอดได้ปะ โอ้โห ไอ้นี่ก็ไอ้วอลแข็งมา อุ้ย เรียบร้อยทุกคน วงรองสุดท้าย ถือว่าเป็นวงสุดท้ายแหละ โคตรแรงอ่ะทุกคนวงอ่ะ เออ แบบอยู่ไม่ได้จริง โอ้โห แถมแบบโดนปิดไอ้วอลตัวเองด้วย บวกเท่าไหร่ บวกสามสิบแปดว่ะทุกคน เออ ตานี้ก็โคตรแบกนะทุกคน ได้ตั้งหกคิวเลยว่ะ